สิ่งที่ไม่ควรทำถ้าต้องการดึงดูดแฟนเก่ากลับมานะคะ มีคนอยากได้แฟนเก่ากลับมาเยอะเนาะ เพราะว่าเราอาจจะแบบมีความทรงจำที่ดีต่อกันนะคะ หรือว่าไปเริ่มต้นกับคนใหม่แล้วแต่มันไม่ work อย่างเงี้ย เปรียบเทียบกันแล้วคนเก่าดีกว่า <laughs> กลับมาหาคนเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าบางทีเนี่ยเรามีการแบบแยกจากกันโดยไม่สวยเท่าไหร่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีข้อห้ามอะไรบางอย่างนะคะ ในการที่จะดึงเขากลับสิ่งที่ควรทำสิ่งที่ไม่ควรทำแต่คลิปนี้เอาสิ่งที่ไม่ควรทำมากๆเลยนะคะ มาฝากกันเนาะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือเราอย่าไปขุดคุยเรื่องเก่า วันนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากได้แฟนเก่ากลับนะ พยายามอย่าไปโพสต์โซเชียลอะไรที่ทำให้เขาเห็นได้ว่าเรากำลังรื้อความทรงจำเก่าๆที่ไม่ดีอะค่ะ ขึ้นมาพูดขึ้นมาแบบขุดอยู่เรื่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขามาเจอเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ายังไงเอ่ย คนเนี้ยฉันไม่มาดีกว่า กลับมาก็แบบเจอเรื่องเดิมๆ กลับมาก็เจอสภาพเดิมๆอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีใครอยากจะกลับมาหาคนที่เล่นแต่อดีตตลอดนะคะ โดยเฉพาะอดีตที่มันไม่ดีเนาะ ก็พยายามอยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วก็พยายามคิดถึงอนาคตเยอะๆนะคะ อย่าไปดึงของเก่าขึ้นมาเล่นซ้ำนะคะอ่ะข้อที่สองนะคะ อย่าโยนความรู้สึกผิดให้ค่ะ วันนี้ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่แบบเอ้ยชอบโทษคนอื่นเนาะ หรือว่าชอบพอยต์ไปหาคนอื่นก่อนเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโยนไปก่อนเสมออย่างเงี้ย ไม่มีใครอยากกลับมาหรือสมมติว่าคุณพยายามที่จะไปคุยกับเขาปรับความเข้าใจอะไรเงี้ย แต่ก็ยังมีแบบไม่ไว้ไม่เว้นไม่วางนะคะ ที่จะไปโยนความรู้สึกผิดให้เขาอีก อย่างเงี้ยเขาก็ไม่กลับเหมือนกัน เพราะว่าไม่มีใครอยากจะรู้สึกผิด แม้ว่าเขาจะเป็นคนผิดก็ตามเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้จิตวิทยานะคะ หรือว่าใช้วิธีการโน้มน้าวใจที่มันถูกต้องนะคะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือเราอย่าไปอ้อนวอนขอร้องนะคะ วันนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะได้แฟนเก่ากลับนะ แล้วคุณไปอ้อนวอนขอร้องนะคะ จำไว้เลยว่าเขาก็จะเห็นคุณเป็นของตายในความสัมพันธ์อยู่ดีถูกไหมไม่มีใครอยากจะกลับมาหาคนที่ดูต่ำกว่า ต่ำกว่าในที่นี้หมายถึงว่าเขาเรียกว่าเขาสามารถคุมเกมคุณได้อะนะคะอ่ะถ้าเกิดว่าคุณเล่นบทที่เป็นเหยื่อนะ ก็จะอยู่ใต้ด้วยความสัมพันธ์ถูกไหมก็จะง้อตามตื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีก็ทักไปหาเขาแบบหนักขวามากเลย พยายามที่จะให้เขาตอบให้ได้ หรือบางทีขอโทษเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางทีบอกว่าเออฉันผิดไปแล้วอะไรเงี้ย ทั้งที่จริงๆคุณยังไม่ได้ผิดอะไร เวลาเขาลดสถานะเราอะค่ะ ให้เราคิดดีๆนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณจะไปเวอร์ชั่นที่แบบว่าเป็นรองอะเสมอไปถ้าเกิดว่าคุณกลับไปจริงๆอ่ะคุณก็ตกอยู่ใต้ความสัมพันธ์ที่มันไม่มีคุณภาพอีกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าไปอ้อนวอนอย่าไปขอร้องนะคะ การอ้อนวอนการขอร้องให้เขากลับมาเนี่ยครูเชื่อแน่ว่าเขาจะไม่ได้รักคุณมากขึ้นถูกไหมการกลับมาของคุณหรือว่าการกลับมาของเขาเนี่ยเพื่อที่จะมาดีกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันควรจะเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเออรักกันมากขึ้นให้เกียรติกันมากขึ้นนะคะ ต้องการกันมากขึ้นนั่นคือความสัมพันธ์ที่โอเคมากกว่าเข้าใจเนาะ ข้อที่สี่นะคะ อย่าทำตัวไร้คุณค่า วันนี้ถ้าเกิดคุณอยากได้แฟนเก่ากลับมานะคะ แล้วเรายังเป็นคนที่ย่ำอยู่กับที่ ยังเป็นคนที่ไม่ไปไหนเลย <laughs> ยังเป็นคนที่แบบคิดอะไรเดิมๆ ทำอะไรเดิมๆนะคะ หน้าที่การงานก็ย่ำอยู่กับที่เนาะ รายได้ก็ยังแบบเออไม่พอกินพอใช้อยู่อะไรอย่างเงี้ย สมมุติว่าตอนอยู่กับเขาเนี่ยค่ะ มันมีปัญหาเรื่องเงินกันตลอดเวลา เกิดจากการที่บางทีเราอาจจะมีรายได้ไม่พอนะคะ หรือว่าต้องแบบผ่อนนู่นผ่อนนี่กันอะไรอย่างเงี้ย ก็จงอย่าย่ำอยู่กับที่นะ จงพยายามไขว่คว้าเพิ่มทักษะให้กับตัวเองนะคะ คือให้เขาหันกลับมาที่คุณเมื่อไหร่แล้วเขารู้สึกว่าคุณดีขึ้นตลอดเลยอ่ะ อันนั้นอ่ะมันจะถึงเป็นความรู้สึกที่เขาอยากที่จะกลับมาอีกครั้งนะคะ แต่ถ้าหันกลับมาแล้วแบบโหคุณดูท่าทางจะแย่กว่าเดิม หรือท่าทางจะแบบไม่น่าจะ work อ่ะ ไม่เคยพัฒนาตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ทำให้เขาอะค่ะ สามารถคิดไปได้ว่าเขาไม่กลับดีกว่า กลับมาก็อาจจะแบบเหนื่อยกว่าเดิม หรือต้องตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าลำบากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่มีใครอยากกลับถูกไหม ความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพก็คือคุณทั้งคู่จะต้องบริหารจัดการเรื่องเงินได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่าหวังพึ่งอีกคนนึงอยู่ตลอดเวลาอันอย่างเงี้ยพออยู่กันไปนานๆเนี่ยมันจะเริ่มทนกันไม่ได้อ่ะใครที่อยากได้แนวคิดหรือวิธีการนะคะในการดึงแฟนเก่ากลับนะคะครูเกรซก็ได้ทำคอร์สไว้คอร์สหนึ่งนะคะ ชื่อคอร์สดึงแฟนเก่ากลับด้วยจิตวิทยาสาย dark นะคะ ซึ่งคอร์สนี้ครูจะ สอนในกลุ่มปิดนะคะเป็นคอร์สออนไลน์นะคะทุกคนราคาเต็มของคอร์สนี้จะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย นะคะสำหรับใครที่อยากจะได้เนื้อหาอยากจะเข้าเรียนนะคะ ก็สามารถเข้าเรียนได้สมัครกับแอดมินได้นะคะ ในราคาเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเนาะซึ่งคอร์สนี้ครูเกรซจะสอนให้พวกเราเนี่ยค่ะรู้ว่าวิธีการที่แฟนเก่าใช้ในการแบบเนียนไปจากคุณเนี่ยเขาทำยังไงนะคะ เวลาเขาจากไปเนี่ยเราต้องรู้นะว่าในหัวของเขาเนี่ยเขาเล่นอะไร บางคนเนี่ยอ้างกับคุณสารพัดแต่จริงๆแล้วมันมี key ของการจากไปไม่กี่อย่างนะคะ บางทีเราไม่รู้ หรือบางทีเขาอาจจะให้ข้อมูลที่แบบบิดเบือนความจริงจากใจเขาอะได้บอกว่าจริงๆมนุษย์เนี่ยคิดไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะ ในการที่จะเดินจากลาใครสักคน ถ้าเกิดเรารู้ข้อนี้เราจะได้เข้าใจชีวิตมากขึ้นเนาะแล้วรู้ว่าอ๋อเวอร์ชันที่มันไม่ work กับความสัมพันธ์เนี่ยมันคืออะไร การที่จะเป็นคนที่มีคุณค่าในความสัมพันธ์คืออะไร อันนี้จะต้องลงมือทำลงมือปฏิบัติตัดสินใจที่จะทำด้วยตัวเองนะคะอ่าใครอยากได้โปร หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะคะ จากคอร์สนี้ก็สามารถติดต่อแอดมินไปทางช่องทางที่เกตขึ้นให้ที่หน้าจอตอนนี้หรือว่าจิ้มลิงก์ไปที่ล่างคลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบเนาะโอเค เจอกันในคอร์สออนไลน์ค่ะ